สวัสดีครับผมรันธรรมชาติครับผม วันนี้ก็มีประเด็น มีเรื่องที่จะมาบอกกล่าวเล่าประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งครับผม ก็จะขอต่อจากคลิปที่แล้วอีกสักนิดหนึ่งนะครับคลิปที่แล้วนะฮะ อาจจะมีบางจุดเล็กๆนะครับที่ผมไม่ได้พูดลงไปถึงรายละเอียดส่วนลึกนะครับผม แต่ผมก็เชื่อว่าทุกคน ที่ได้รับฟัง เข้าใจนะครับเข้าใจถึงเจตนาที่ผมได้พูดออกไปนะครับ และสิ่งที่สำคัญเลยคือเราได้สร้างกุศลร่วมกันครับผม ประเด็นครั้งที่แล้วได้พูดถึง เรื่องของการรับเงินของพระภิกษุสงฆ์ และการถวายเงินให้แด่พระภิกษุสงฆ์ ครับผม ผมพูดไปด้วย จากใจเลยนะครับผมพูด ไปด้วยทั้งความรักพูดด้วยความรัก เคารพบูชา อย่างสูงเลยนะครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์ทุกๆรูปนะครับ และด้วยความเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยครับผม เป็นห่วงอะไรนะครับเป็นห่วงพระภิกษุสงฆ์ที่ ไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้บัญญัติไว้นะครับ ผม และก็เป็นห่วง พระภิกษุสงฆ์และเป็นห่วง เพื่อนมนุษย์ทุกๆคนด้วยครับผม หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นห่วงตัวเองไหม ผมเป็นห่วงตัวเองครับแล้วผม ก็เชื่อครับผมเชื่อว่าผมก้าวข้ามในความทุกข์ทุกอย่างได้ ด้วยพระธรรมคำสอนของพระองค์ ที่ผมได้เข้าไปศึกษามานะครับ พระธรรมคำสอนที่ผมได้เข้าไปศึกษานี่ผมศึกษาจากพุทธวจนะ นะครับผมจากท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับผม ครับ และผมก็เชื่อว่าหลายๆคนนะฮะที่ ศึกษาในพุทธวจนะ และก็นำออกมาเผยแผ่ นั่นคือ กุศลอย่างยิ่งครับผม พุทธวจนะนี่คือเอาพระธรรมคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นคัดออกมาแต่ คำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์นั้นมาบอกกล่าว มาเผยแผ่ ให้พวกเราได้ฟังกัน นะครับ ครับผม อย่างที่บอกครับผมก้าวข้ามความทุกข์ได้ทุกๆความทุกข์อย่างแน่นอนครับจาก คำสอนของพระองค์ ครับผมแล้วผมก็ที่บอกว่าผมรัก เป็นห่วงและเคารพและบูชาอย่างสูงเลยครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะฮะ ผมพูดด้วยความรักจริงๆครับผม ความรักและความเป็นห่วงจริงๆครับจากใจจริงเลย เพราะ โลกหลังความตายนั้นมีจริงอย่างแน่นอนครับผม ผมได้สัมผัสมาในหลายๆครั้ง ได้เห็นมาในหลายๆครั้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง นรกเดรัจฉาน เปรต มนุษย์และเทวดา ห้าคตินะครับที่เราจะต้องไปหลังจากความตายนะฮะ ห้าคตินี้นะครับ หลังจากที่เราได้สิ้นลมหายใจสุดท้ายนะฮะ หรือได้เสียชีวิตไปแต่ลมหายใจสุดท้ายของเรานะครับ นั่นสำคัญที่สุดนะครับผมว่าเราจะ คิด เกาะกับกุศลได้หรือเปล่า เราจะจิตสุดท้ายของเราจะไปเกาะกับกุศลได้หรือไม่นะฮะ หรือจิตสุดท้ายของเราจะเศร้าหมอง จะอยู่กับอกุศล ถ้าเราไม่ฝึกนะครับผม ถ้าเราไม่ฝึกในขณะที่เรายังมีลมหายใจและมีชีวิตอยู่นะครับมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งครับผม เพราะการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ยากที่สุดครับผม และเพศของมนุษย์นี้ สามารถที่จะสำเร็จ นะครับสามารถที่จะสำเร็จในโสดาบัน สกทาคามี อนาคามีพระอรหันต์และ ไปจนถึงพระนิพพานได้โดยเพศของมนุษย์นะครับ เพศมนุษย์สามารถที่จะไปถึงขั้นนิพพานได้ แต่ถ้าเรายังไม่ฝึกณขณะที่เป็นมนุษย์อยู่เนี่ยครับผม น่าเสียดายอย่างยิ่งครับ ห้าคติ ที่เราจะต้องไปหลังจากเราสิ้นลมหายใจสุดท้ายนะครับผมคือ นรก เดรัจฉาน เปรตมนุษย์และเทวดา ครับผมห้าคตินี้นะครับ ส่วนเราจะไปอยู่ตรงไหนนั้นอยู่ที่จิตสุดท้ายของเรา ขณะที่เราจะดับสิ้นลมสุดท้ายครับเราดับจิตสิ้นลมสุดท้ายของเราเนี่ยเราจะไปเกาะกับกุศลได้ไหม ครับจึงต้องจิตจึงต้องฝึกณเวลาที่เรามีชีวิตอยู่นี่ไงครับผม ทำไมคนโบราณถึงบอกว่าให้คิดถึงพุทโธพุทโธพุทโธไว้นะครับ ก็นั่นคือทำให้จิตเราสูงนะครับ ถ้าจิตเราสูง ไม่ตกต่ำไม่เศร้าหมอง เราจะ ไปอยู่ ในเพศของไปเกิดใหม่ในภพใหม่ของมนุษย์และเทวดาได้อย่างแน่นอนครับผม แต่ถ้าจิตเราตก สามคติที่เราจะต้องไปนะฮะ หรือเราคิดอกุศลในขณะที่เราจะดับจิต สามคติที่เราจะต้องไปคือ นรกเดรัจฉานและเปรตอย่างแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นเราควรรีบฝึกณตั้งแต่วินาทีนี้ต่อไปเลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยครับว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่ เราสามารถตายได้ทุกวินาทีครับผม เมื่อเร็วๆนี้ก็มีพี่ชาย แล้วก็น้องชายหรือพี่ปาน้าอานะครับผม ตายโดยที่แบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ร่างกายยังแข็งแรง แต่ก็เสียชีวิต ด้วยเหตุหลายๆอย่างครับผม นี่แหละครับ5คติที่เราต้องไปนะฮะ และพระพุทธเจ้าได้ทรงอุปมาอุปไมยไว้ ทรงตรัสไว้อย่างลึกซึ้งเลยนะครับว่าการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากแค่ไหน พระองค์ได้เอาเล็บเนี่ยนะ ตักเศษดินตักดินขึ้นมานะครับผม แล้วถามกับพระภิกษุสงฆ์ถามกับพระสาวกว่า เศษดินที่ติดอยู่ปลายเล็บ ของเรานี้ กับดินทั่วพื้นปฐพีเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากัน สาวกได้ตอบไปว่า ดินทั่วพื้นปฐพีนะครับเยอะกว่ากับเศษดินที่ติดอยู่ปลายเล็บของพระองค์ พระองค์บอกใช่ นี่แหละครับ คนที่ตายไปแล้ว ที่ได้มาเกิดที่ตายไปแล้วได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง หรือได้ไปเป็นเทวดานั้น มีเท่ากับเศษดินปลายเล็บ ส่วนดินทั่วพื้นปฐพีนั้น คือคนที่ตายไปแล้ว และได้ไปตกอยู่ในสามคติ คือนรก เดรัจฉานและเปรตนั้นมีเท่ากับดินทั่วพื้นปฐพีนะครับผม สำหรับคนที่ตายไปแล้วและได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง เท่ากับเศษดินปลายเล็บ นะครับนั่นยากแค่ไหนครับผมลองคิดดูเอานะครับผม ถึงบอกว่าเราเนี่ยได้โชคดีที่สุดแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ครับผม ครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกองค์ขอให้ทุกคนนะครับได้เข้าไปศึกษาพระธรรมคำสอน นะครับผม แล้วทุกคนจะพ้นจากนรกเดรัจฉานและเปรตได้อย่างแน่นอนครับ เพราะทุกคนนั้นเกิดมาแล้วก็สุดท้ายแล้วคืออะไรครับคือตายครับผม เราเดินหน้าไปหาความตายกันในทุกๆวันครับ อย่าให้ต้องถึงกับ เสียดาย อย่าให้ถึงกับสายเกินไปครับผม เพราะถ้าเราตายไปแล้วเราไม่สามารถที่จะเลือกได้เลยครับว่า เราจะไปอยู่ตรงไหน แต่ในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยถ้าเราฝึกจิตดีแล้ว เราจะไม่กลัวตายเลยครับ เพราะเราจะฝึกในทุกๆวันและเข้าไปในศึกษาในพุทธวจนะทุกๆวัน จนเรารู้เลยว่าเราจะวางจิตอย่างไร หลังจากที่เราสิ้นลมหายใจสุดท้าย และเราจะไม่กลัวตายครับผม จิตที่ฝึกดีแล้วจะนำสุขมาให้นะครับ ครับผม นั่นคือสิ่งที่ผมได้เป็นห่วง และครั้งที่แล้วที่ได้พูด เกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์ ผมพูดด้วยความรัก พูดด้วยความเคารพและบูชาอย่างสูงครับผม เพราะ ส่วนมากเลยนะฮะพระภิกษุสงฆ์ ไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเลยนะครับ ครับผม ท่านคือสาวก ของพระองค์ โดยตรงเลยนะฮะ แต่ท่านไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน สุดท้ายแล้วนะครับหลังจากท่านมรณภาพไป นะครับท่านลองคิดดูครับว่า ท่านจะเป็นอย่างไร ครับนี่คือสิ่งที่ผมเป็นห่วง จากใจจริงครับผม นั่นคือประเด็นสำคัญที่ผมได้พูดไปถึงเรื่อง ของพระธรรมวินัย ครับ แล้วก็ประเด็นต่อไปนะฮะ ผม เล่นเฟซผมมีเฟซมานานมากครับผมแต่ผมก็ไม่ได้เล่นเลย เพราะ เหตุผลบางอย่างครับผม แต่ผมก็ มาเล่นเฟซนี้คือ ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับ ไม่ได้มาพูดเพื่อสร้างคอนเทนต์ นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจดีครับผมว่าผมพูด เพื่ออะไรเพราะอะไร นะครับ และเฟซของผมก็ไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะครับ ขอให้เข้าใจกันไว้นิดนึงนะฮะก็นั่นคือประเด็นสำคัญเลยไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะครับ เพราะผมพูดในเรื่องของ พระธรรมคำสอน และผมพูดในเรื่องของ เน้นถึงเรื่องของการพ้นทุกข์ ให้กับทุกคนได้ฟัง ผม ก็เข้าใจครับว่าทุกคนอาจจะ มันเปลี่ยนแปลงอะไรได้เนี่ยมัน ความเชื่อที่มีมามากตั้งแต่อดีตนานๆแล้วนะฮะ มันยากครับผมที่จะเปลี่ยนแปลงได้เลยในพริบตา แต่ถ้าอะไรพระพุทธเจ้าของเราเป็นพระองค์ทรงชี้ทางให้กับเรา พระองค์ไม่ได้บังคับครับว่าใครจะ ทำตามหรือไม่ทำตาม แต่พระองค์ทรงชี้ทางให้กับเราแล้ว ส่วนใครจะเดินตามหรือไม่เดินตามนั้น เป็นสิทธิของแต่ละคนนะครับผม แต่ผมเชื่อว่าผมบอกได้นะครับว่าสำหรับผมนั้น ผมไม่สงสัยในพระธรรมคำสอนเลยแม้แต่นิดเดียว ครับผม ศรัทธา ต้องประกอบด้วยปัญญาด้วยครับถึงจะให้ผลอย่างสูงสุด นะครับ และผมก็เชื่อได้เลยว่าทุกคนนั้น search อินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วนะครับทาง YouTube ทาง Google ทาง Facebook ถ้าอยากรู้อะไรนะฮะ search เข้าไปครับผม พุทธวจนะ ถามได้ทุกๆเรื่องครับ นั่นคือคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์โดยแท้ครับผม ครับผม ก็ประเด็นหลักๆก็มี นะครับ ประเด็นต่อไปก็คือ เฟซผมไม่ได้เปิดเพื่อสร้างคอนเทนต์และไม่ได้เปิด สร้างรายได้ครับผม ครับนั่นคือหลักสำคัญ แล้วก็ประเด็นต่อไปก็คือจะพูดถึงเรื่อง ปาราชิก หลายคนไม่เข้าใจครับผม จะพูดถึงเรื่องปาราชิกและ อานันตริยกรรม นะครับผม ปาราชิกนี่คือปาราชิกสี่นี่คือ ขาดจากความเป็นพระนะฮะ หนึ่ง เสพเมถุนนะครับหรือมีเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะกับผู้หญิงผู้ชายสมัยพุทธกาลมีถึงก็มีเพศสัมพันธ์กับสัตว์เดรัจฉานเลยนะครับผม นะครับผมข้อที่หนึ่งเลยก็แล้วกันนะฮะพระองค์ทรงถึงได้ทรงห้ามไว้นะครับว่า ทำ ละเมิดสี่ข้อนี้คือปาราชิกขาดจากความเป็นพระทันทีนะครับผมหนึ่งคือเสพเมถุน ก็คือการมีเพศสัมพันธ์ จนสำเร็จความใคร่ นั่นคือหนึ่ง สองคือลักทรัพย์ อันนี้สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับผมลักทรัพย์ นำของที่ไม่ใช่ของตนเองมาเป็นของตนเองมีค่าตั้งแต่1 บาทขึ้นไปหรือมีที่ไม่ใช่ของตนเองนะครับคือลักทรัพย์ขาดจากความเป็นพระภิกษุสงฆ์ทันทีครับผม สาม ฆ่ามนุษย์ หรือฆ่าสัตว์โดยเจตนานะครับผม หรือไม่เจตนา ไม่เป็นไรนะฮะแต่ฆ่ามนุษย์ นั่นคือ ปาราชิกทันทีนะครับผมขาดจากความเป็นพระสี่ อวดอุตริ อวดอุตริคือ บอกตัวเองว่ามีคุณวิเศษ มีแสดงอภินิหารได้ คือ อวดอุตริคืออ้างว่ามีคุณวิเศษสำเร็จคุณวิเศษนู้นสำเร็จคุณวิเศษนี้หลอกลวงชาวบ้านให้หลงเชื่อ หลอกลวงชาวบ้านให้ผิดทาง นะครับผมอวดอุตริอวดคุณวิเศษ โดยที่ตัวเองไม่ได้มี หรือมีก็ไม่ควรที่จะ อวดนะครับผม นั่นคือขาดจากความเป็นพระทันทีนะครับผมนั่นคือปาราชิก ส่วนที่มากไปกว่าปาราชิกนั้นคือแต่ปาราชิกนี้นะครับ ปาราชิกนะฮะสามารถที่จะสำเร็จมรรคผล สำเร็จพระโสดาบัน สำเร็จมรรคผลในขั้นต่อๆไปจนถึงขั้นนิพพานได้ครับผม ไม่ปิดกั้นนะฮะพระองค์ทรงตรัสไว้นะครับ ส่วนอนันตริยกรรมนี้ ร้ายแรงยิ่งกว่าครับผมอนันตริยกรรมคือ ฆ่าแม่ ฆ่าพ่อ ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ได้ถึงห่อเลือด ทรงทำร้ายพระพุทธเจ้าให้เลือดออกแม้แต่นิดเดียว และยุยงส่งให้แตกแยกนั่นคืออนันตริยกรรมนะครับผม ครับผมนี่ต้องเข้าใจกันนิดนึงด้วยนิดนึงนะครับผมว่าปาราชิกกับอนันตริยกรรมนั้นไม่เหมือนกันครับผม ครับปาราชิกนั้นสามารถที่จะสำเร็จ ได้นะครับสำเร็จในโสดาบัน สกทาคามี อนาคามีพระอรหันต์ จนถึงขั้นนิพพานได้แต่ปาราชิกนั้นไม่เหมาะที่จะมาเป็นพระได้ครับผมไม่เหมาะที่จะอยู่ในเพศของบรรพชิตได้อีกครับผม แต่ไม่ปิดกั้นสำเร็จมรรคผล ครับส่วนอนันตริยกรรมนั้นเป็นกรรมที่ร้ายแรงตกนรกอย่างเดียวครับผม ต้องชดใช้กรรมจนนานมากฮะในนรกจนถึงที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ก็ยากมากๆครับผมนั่นคือปาราชิกกับอนันตริยกรรม ครับผม นี่ประเด็นหลักๆที่จะพูดในวันนี้ครับ แล้วก็ ครับ ก็จะพูดในเรื่องของ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะครับผม รูปเวทนาสัญญาสังขาร มันไม่ใช่เรานะฮะ ถ้าใครเข้าใจตรงนี้ได้นะครับ จะไม่ทุกข์เลยนะครับผม รูปคือร่างกายของเรา เนี่ย ฟันผมลบฟันผมเล็บคือร่างกายที่เป็นร่างกายของเราเนี่ยคือรูปนะฮะ เวทนาคือ ความสุขความทุกข์ จริงไหมครับที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ที่ตรัสสอนเรานะครับผมรูปคือ ร่างกายจริงไหมฮะจริง เวทนาคือความสุขความทุกข์จริงไหมครับจริง รูปเวทนาสัญญาคือความจำมั่นหมาย สังขารคือจิตปรุงแต่ง วิญญาณคือเครื่องรับรู้อารมณ์ต่างๆทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าบอกว่านี่คือขันธ์ห้า นี่คือกองทุกข์ ครับผมซึ่งไม่ใช่เราไม่ใช่เขา แต่ เราไปยึดติดยึดมั่นเพราะว่าเรามีวิญญาณคือเครื่องรับรู้อารมณ์ต่างๆเราไปยึดติดยึดมั่น มันจึงทุกข์ครับ ถ้าทุกคนเห็นตรงนี้ได้นะฮะ เข้าใจว่าขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไม่ใช่เรานั่นคือกองทุกข์ ทุกคนจะพ้นทุกข์ได้ครับผม แต่ตรงนี้ก็คือทำใน ทำชั้นลึกนิดนึงครับผม แต่ขอให้ทุกคนเริ่มจากการให้ทาน รักษาศีล เนาะแล้วทุกอย่าง จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติครับ รักษาศีล ทำสมาธิ และปัญญาจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติครับผม นี่คือคำสอนของพระองค์ครับ ขอจงเชื่อครับว่า นรก เดรัจฉาน เปรตมนุษย์และเทวดา นั้นมีจริงอย่างแน่นอนนั่นคือโลกหลังความตายที่เราจะต้องไป ครับผม ส่วนเราจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้แค่ไหน ก็อยู่ที่เรา นะครับอยู่ที่เราในขณะที่เราเป็นมนุษย์อยู่นี่สำคัญที่สุดนะครับ นรก ถ้าคนบางทีคนมีความสุขมากๆคนไม่มีอะไรก็อาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนี้ ลองไปที่โรงพยาบาลดูครับ คนที่นอนเจ็บปวด ให้การรักษา ให้ออกซิเจน พูดไม่ได้ เขาได้รับทุกขเวทนาอย่างมากครับผม นั่นคือในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เราทุกคนก็สามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้ถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความประมาทกันอยู่ทุกวันนี้นะ ลองคิดดูครับผมลอง search ดูใน YouTube ดูก็ได้ครับว่า นรกเป็นอย่างไร นรก สำหรับผมนรกในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยลองพิจารณาดูดีๆครับว่าอะไรคือนรก อย่างน้อยคนที่ทุกข์และมีจิตใจที่เศร้าหมอง นั่นคือนรก และนรก ที่เราเห็นได้ อย่างที่บอกครับลองไปที่ โรงพยาบาลดู คนป่วยที่นอน ติดเตียงที่ได้ให้การรักษาอยู่ผมเชื่อว่าเขาได้รับทุกขเวทนาอย่างมหาศาลครับผมนั่นคือนรก และพวกเราทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนั้นได้ นะครับผม แต่ถ้าเราเข้าไปศึกษาในพระธรรมคำสอน เราจะใช้ชีวิตด้วยไม่ความเราจะใช้ชีวิตกัน อย่างไม่ประมาทอย่างแน่นอนครับ เพราะพระธรรมคำสอนนั้น จะบอก เราเองครับว่าเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร เดรัจฉานก็คือ สัตว์เดรัจฉาน นรกเดรัจฉานนะครับเดรัจฉานก็นกหนูหมูหมากาไก่ ตัวเงินตัวทองที่วายปลาเลยนั่นคือสัตว์เดรัจฉานครับ ทำไมถึงไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทำไมถึงไม่เกิดเป็นสัตว์นรก มีเหตุครับผม เพราะนั้นคงจงเข้าไป ศึกษาในคำสอนดูนะครับ เปรตมนุษย์เทวดา ครับผมตรงนี้ครับคือหลักสำคัญที่จะมาพูดในวันนี้ครับผม ส่วนจะให้ผมพูดไปลงลึกรายละเอียดนั้น จะกลายเป็นสอนธรรมะซะมากกว่า เพราะผมก็ยังไม่ได้ เก่งถึงก็ต้องสอนธรรมะ ได้ขนาดนั้นแต่อยากจะมาบอกกับทุกคนได้ว่า ขอให้เข้าไปศึกษาในพระธรรมคำสอน ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้าครับผม สำหรับในวันนี้ ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนจะมีโอกาสหน้ามาพูดกันใหม่ ในเรื่องประเด็นสำคัญก็จะมาพูดให้ฟังอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม